กินข้าววะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีเราไปอยู่กันในแบบว้ายตัวน้ำเงินได้เป็นอะไรเนี่ยโอเคเรามาอยู่กันในแบบอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆนะรู้สึกรถมันแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายรถแบนโอ้โหรถแบนแต่แต่เลยนะเนี่ย
เออข้าวต้มเขาเหลือดิ
ปกติมันไม่แบนใช่ไหมเออไม่แบนไม่แบนท่านผู้ชมปกติมันไม่แบนท่านผู้ชม
เออ
คราวนี้มันแบนเนี่ยท่านผู้ชมทำไง โอเค
มึง
เฮ้ยเจ้าหัวน้ำเงินทำยังไงให้มันใหญ่มากอ่ะ โอ้นั่น
ไปยังมาไปเหี่ยวให้สองหลาย
โอ้ พังพังเละตุ้มเป๊ะเลยท่านผู้ชมโอ้โหเจ้าหัวน้ำเงินนี่ทำได้ยังไงเนี่ยตัวใหญ่เบิ้มขนาดนั้นใส่ในไปทำศัลยกรรมมามั้งท่านผู้ชมคิดว่าเจ้าหัวน้ำเงินไปทำอะไรมานะครับเออไม่รู้อะวันนี้ผมจะอัดคลิปแค่สี่นาทีนะครับซึ่งเจ้าหัวน้ำเงินบอกให้ผมอัดคลิปตั้งหลายนาทีซึ่งผมว่าไม่ยอมจะเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะผมยังเป็นช่องช่องที่แบบเออผู้ติดตามน้อยแล้วกันนะเออโอเคท่านผู้ชม เฮ้ยเจ้าหัวน้ำเงิน นายนายใจร้ายมากเลยเพื่อน <laughs> นายบังคับให้ฉัน นายบังคับให้ฉันอัดคลิปเยอะทั้งที่เออคนดูเบื่อฉันแทบตายเลยเอ้าเจ้าหัวน้ำเงินหายไปไหนแล้วเนี่ยขอดูดิ เจ้าหัวน้ำเงินหายไปอยากแบบ เออเจ้าหัวน้ำเงินน่าจะโดนแม่เรียกแน่เลยโอ้โหเจ้าหัวน้ำเงิน คนแล้วก็ดิสมาคอมเนื้อ แอปเปิลแอปเปิลเหรอแอปเปิล ใช่เลยโอ้เจ้าหัวน้ำเงินออกจากเกมไปแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะรอดูนะ เฮ้ยเจอแอปเปิลแล้วเจอแอปเปิลแล้วยำ นี่แน่ โอ้เจ้าหัวน้ำเงินทิ้งท้ายก่อนที่จะเอ่ม ไปไปนะโอ้โหเสียดายอ่ะ ท่านผู้ชมเฮ้ยเจ้าหัวน้ำเงินทำไมนายถึงแบบ ออกไปแล้วอ่ะ อย่างน้อยเราก็เออเป็นเจ้าหัวน้ำเงินเป็นกำลังใจนะเพื่อน โอ้โหเจ้าหัวน้ำเงินเสียดายจังเฮ้ยเหมือนผมเริ่มตัวใหญ่ขึ้นจังเลยนะเฮ้ยผมเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเริ่มตัวใหญ่ขึ้นกินมาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเฮ้ยเหมือนตัวใหญ่ขึ้นเริ่มตัวใหญ่ขึ้นดูดีๆนะท่านผู้ชมดูดีๆนะโอเคโอเค เฮ้ยอะไรมันเป็นตั้งแต่เนี่ยกินได้อยู่กินได้เยอะเจ้าหัวน้ำเงินไม่อยู่แล้วอ่ะเจ้าหัวน้ำเงินไปไหนอีกแล้ว อ้าวเจ้าหัวน้ำเงินไปอีกแล้วโอ้ย น่าเบื่อจังเลยนะเนี่ยโอ้ย เจ้าหัวน้ำเงินโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันใบอะไรอ่ะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเคมันกินมาหมดแล้วว้ายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้พื้นพื้นรถจะไปยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้โห ทำไงเดีย
เรียบร้อย
เจ้าหัวน้ำเงินก็ไม่อยู่
แล้วของบ่ได้ให้อันนั้นมัน
ไม่สนุกเลยอ่ะโอ้โห
บ่ได้ให้ไก่มันนั่นวะ
เซ็งจัง เสียดายเคลมยัวฟรี แอปดีตี้นี่เนี่ยอัปเกรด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 นี่นะนี่เนี่ยกูรัวๆนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยไปแล้ว โอเคเจ้าหัวน้ำเงิน สงสัยในโดนแม่เรียกแน่เลยสงสัยไอ้จ้าไม่ได้แล้วว้าเจ้าหัวน้ำเงินจอยใหม่โอเคท่านผู้ชมผมเข้าใจแล้วว่าเจ้าหัวน้ำเงินไม่ได้โดนแม่เรียกแต่เออเขาสงสัยเขาโดนแม่ตีมั้ง เอออย่าไปมั่วสิเฮ้ยว้าเจ้าหัวน้ำเงินหวัดดีได้ไม่เจอโอ้โหเจ้าหัวน้ำเงิน นายมาช้ามากเลยนะเพื่อนคือฉันแทบจะจบคลิปแล้วยังไม่จบหรอกยังไม่จบโอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยเจ้าหัวน้ำเงินนี่จะทำอะไรต่อเหรอ พังบ้านไม่ยังไม่ถึงเวลาพังบ้าน แล้วมันไม่ถึงเวลากันบ้านนะเร็วสองแล้วท่านผู้ชมเร็วสองแล้วท่านผู้ชมทุกท่าน
มีผักอย่าง
โอเคแล้วก็กินผลไม้ไปเรื่อยๆนะเหมือนผมกินไอ้นี่ได้บ้าง ต้นไม้ยังไม่ได้เลยกินต้นไม้ได้แหละนี่แน่นี่แน่กินเรียบเลยอ่าได้สารอาหารเนี่ยได้สารอาหารน้อยมากเลย นั่นแหละเจ้าหัวน้ำเงินหายไปไหนโอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะกินไปเรื่อยนี่แน่นี่แน่แถวๆนี้ของดีเยอะเลย เอ่อเกตเหรอ ไม่รู้นี่แน่กดเลยกดเลยนี่กดเยอะๆเลย นี่แน่ทำไงอ่ะ สามสิบบาทเหรอทำไงสามสิบเหรียญทำไง ทำไง ทำไง เออเออกดตรงไหนอ่ะ ไม่ ยังยังเลยยังเพื่อนยังยังยังเลยเจ้าหัวน้ำเงินยัง ยัง ยัง ยังเพื่อนยังยังเลย If have up click โอเค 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 เข้าใจเข้าใจ ตอนนี้ฉันมีเอ่ม ผมมีประมาณเจ็ดเจ็ดเหรียญแล้วกันท่านผู้ชมผมมีเจ็ดเหรียญเจ็บใจร้อนใจจังเลยเออลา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 ไอ้เจ้าหัวน้ำเงินไปไอ้มันไม่ใช่เจ้าหัวน้ำเงินนี่นะเจ้าหัวน้ำเงินไหนไปไหนไอ้ไหนไปเร็วจังเลย ทำอะไรนะนะเพื่อนเฮ้ยเจ้าหัวน้ำเงินน่ากลัวจังเลยนู่นนู่นก็ซิล่าเลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบายยังไม่ได้อัพเลย